สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel Anime Fantasy Game นะครับผมสำหรับวันนี้นะ พามารีวิวเกมมือถือนะครับ ก็คือเกม Samurai Shodown Mobile นะครับ Samurai Shodown ตำนานซามูไรนะครับ ที่พามารีวิวเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ส่วนเซิร์ฟ SEA นะครับ จะเปิด Open Beta วันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ เป็นช่วงที่ให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อรับของรางวัลนะครับ Samurai Shodown เนี่ยเมื่อก่อนเป็นเกมแนว fighting นะครับ ต่อสู้ของค่าย เอส เอ็น เค นะ ตัวละครดังๆนะครับ อย่างเช่น อุเคียวนะครับ ฮาโอมารุ เกนจูโร่นะครับ แล้วก็นาโกรูรูนะ รวมถึงริมูรุรุนะครับ แล้วก็กัลฟอร์ดนี้น่าจะมากันครบเลยนะครับ รวมถึงอะมาคุซะชิโร่ด้วยนะ โอเค ส่วนในเกม Samurai Shodown ในมือถือนี่นะครับ จะเป็นแนว RPG นะครับ ผสมผสานกับแนว three D Action นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเกมจะเป็นยังไงนะ
さんびゃくねんまえ、魔界の暗黒神が人間界に侵入した。
ก็จะเป็นเรื่องราวสามร้อยปีอะไรสักอย่างนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเซิร์ฟเกาหลีนะครับ
魔物が行き交い、
อ่านไม่ออกนะแต่ของวันที่สิบสอง
人間は幽暗と何十年も
สิงหานะครับ
戦いを繰り返し、
เป็นเซิร์ฟ SEA มีภาษาไทยด้วยนะ
度胸のある者たちがよう
ก็คงจะเข้าใจเรื่องราวแล้วก็เกี่ยวกับพวก option การอัปเกรดตัวละครได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ อันนี้แค่มา preview คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับตัวเกม เริ่มมารู้สึกว่าเราจะได้เล่นเป็นอุเคียวนะ โอเค เออนี่คือการบังคับนะครับ เดี๋ยวตั้งปุ่มก่อน ต้องตั้งปุ่มด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเคเรียบร้อย ฟ้าบโอ้เขาให้เราลองกด skill นะครับ เป็นการ combo skill ได้นะ ค่อยไล่กดไปทีละชุดเลยนะครับ โอ้โหท่านี้ฟันรัวๆ โอ้โห การบังคับไหลลื่นมากนะครับ ใครที่ชอบแนวแบบแอคชั่นของแบบซามูไรนะ รับรองว่าถูกใจนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหหวด โอ้ท่าของอุเคียวนี่ดีมากเลยอ่ะ ฟันรัวๆเลยนะครับ ผมว่ามันออกเป็นแนวเหมือน เอ็ม เอ็ม โอ ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามี quest ให้ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มีของหรือเปล่า โอ้ไม่มีนะ โอเค ในส่วนเนื้อเรื่องเราจะข้ามไปนะครับ โอ้เหมือนจะเจอบอสเป็นเกนจูโร่นะ โอ้โห เห็น ปาไพ่มาแต่ไกลเลย อืม ฟันรัว เราสามารถ target ได้ด้วยใช่ไหม โอ้ย เดี๋ยว โห โดนชุดใหญ่ไปเกือบแย่ เออ เราต้องฟันรัวๆ ไม่ให้คู่ต่อสู้ กระดุกกระดิกได้นะ โอ้โห ฟันแรงมาก เคนจูโร่ รู้สึกว่าผมจะเว้นระยะห่างมากเกินไป โอ้ เราสามารถ combo ใกล้มี ulti ด้วย โอ้โห เคียวฟันนี่แบบอย่างรัว
マカビラは崩れ落ち、
อ๋อ ตรงนี้เป็นเรื่องราวนะครับ
儀式は失敗した。
ตอนที่ฮาโอมารุเอาชนะ
水木は
มิซุกินะครับ
氷山を虚空に封印し、
แล้วก็มีนาโกลูลู คือทุกคนช่วยกันรวมพลังในการจัดการมิซุกินะครับ
姿を消した。漏れ出た魔物は。
ที่เป็นผู้อัญเชิญปีศาจ โอเค เริ่มเล่นเกมมานะครับ เออ ผมว่าออกเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ ซะเยอะด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่าเราสร้างตัวละครแล้วเก็บเลเวลได้นะครับ โดยจะมีอาชีพให้เลือกอยู่ ห้า อาชีพนะครับ อันแรกนี่จะเป็น
友教として
เหมือนนักธนูนะครับ
自由と平和を守らなければならない。
อ่า แล้วก็มีสายการเล่นอยู่สองสายซึ่งเดี๋ยวต้องรอเป็นเซิร์ฟ
それが俺たちの使命。
เอส ซี เอ เปิดภาษาไทยนะครับ ถึงจะรู้ว่าแต่ละอาชีพแล้วแต่ละสายเนี่ย แตกต่างกันยังไงนะครับ โห แต่ดู damage ของอันนี้นี่น่าเล่นมากเลย ธนูยิงรัวๆเลยนะ ลองดูอีกสายหนึ่ง อีกสายนี่มีหมานะครับ โอ้ คล้ายๆของพวก ฮันโซ ฮัตโตริฮันโซกับกัลฟอร์ดนั่นเองนะ มีปล่อยหมา มีแช่แข็งด้วยนะครับ แล้วก็ เอ๊ะ แต่มีอินซีด้วยอะ เหมือนของนาโกลูลูไปอีกแบบ โอ้ น่าสนใจนะครับ ต่อมานะครับ เป็นอาชีพซามูไรนั่นเองนะ อันนี้น่าจะเหมือนฮาโอมารุ หรือไม่ก็เป็นอุเคียวเมื่อกี้ที่เราเล่นนะครับ อืม ก็ฟันรัวเหมือนกันนะ แล้วก็ skill ของสายนี้ สายนี้เป็นเหมือนดาบที่โจมตีรุนแรงนะครับ damage จะไม่ค่อยต่อเนื่องแต่ว่าเน้นแรงน่าจะอย่างนั้นนะ โอเค สองสายเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็น อาชีพทวนนะครับ โอ้โห เดินไถอย่างนี้เลย เจ๋งไปเลย โอ้สายทวนนี่ก็น่าเล่นนะ ดูท่าทางโจมตีไกลนะครับ แล้วก็มีท่าน้ำแข็งด้วย โอ้อันนี้ปาทวนได้ด้วย โอเค อีกอาชีพหนึ่งนะครับ
君はイケてるから
อันนี้เป็นเหมือนคนทรงนะ
モテるよ。
อืม น่าจะเป็นตัวเวทนั่นแหละนะครับ skill ก็น่ากลัวมาก แล้วก็อันนี้ล่ะ สามารถอัญเชิญได้นะครับ อันที่สอง แล้วก็ของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเขามีอันที่สามด้วย แต่ว่าไม่แน่ใจว่า เอส ซี เอ จะเอาเข้ามาเลยหรือเปล่านะ อาชีพที่สามนี่เป็นเหมือน สายดูดมานาหรือดูดเลือดอย่างนี้หรือเปล่า ดูแปลกดี อ่ะ ส่วนอาชีพสุดท้ายนะครับ เป็นนินจาหญิงนะครับ
表に出ようが出まいが、自分の信念を守らなければ。
ดูแล้วเหมือนดาบคู่มากกว่า โอ้มีพ่นไฟด้วยนะครับ ไปไปมาผมดูว่าอันแรกดูโจมตีต่อเนื่องและดู
竜侠として自由と平和を守らなければならん。
น่าเล่นมากกว่านะ
それが俺たちの使命だ。
เนี่ย skill ท้ายๆน่าเล่นนะครับโหยิงรัวมาก โอเค เราจะลองเล่นเป็นตัวธนูนะครับ ตรงนี้คือตั้งชื่อใช่ไหม โอเค โอ้ ภาษาผิด จัดไป มาดูกันดีกว่าว่า gameplay จะน่าเล่น เหมือนอย่างที่รีวิวเมื่อกี้ขึ้นมาหรือเปล่า เป็นเหมือนลอง skill นะ
ああ、やっと起きたか。長い眠りだったな。
俺、
เริ่มมาเหมือนเราจะเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน
ここはどこだ？
เมื่อกี้เห็นนาโกลูรูด้วย
ここは神秘町。気を失っていたようでしたので、ここに連れてきました。彼女は妹のリムルルです。
แล้วก็ริมูรูรูนะครับ
こんにちは。
思い出した。
เสียงภาคนี่เป็นเสียงญี่ปุ่นนะครับ
水木の儀式。
แต่ว่าคำ
こんにちは。
助けてくれてありがとう。
อธิบายอันนี้เขาเป็นเกาหลีเพราะเป็นเซิร์ฟเกาหลีนะครับ
どういたしまして。
แต่ถ้ามาเป็น เอส อี เอ นี่น่าจะเป็นอธิบายภาษาไทยนะ
俺が倒れた後、みんなが水木を倒したんだよな。
暗黒神の。
โอเค อ่ะ ตรงนี้เราสามารถเลือกมุมมองได้นะครับ ว่าจะเป็น สองจุดห้า ดี ทรี ดี หรือว่า ทรี ดี plus นะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยนะ อ่ะ เราเลือกเป็น ทรี ดี แล้วกัน โอเค เดี๋ยวขอดูการปรับค่าอะไรนิดนึงนะครับ อืม น่าจะอยู่ตรงส่วนนี้ โอเค ตรงนี้ อ๋อ มีตัวละครให้เราดูด้วยนะ อันนี้คือริมูรุรุนะครับ แล้วก็ฮาโอมารุ แล้วก็นาโกรุรุ ฮัตโตริฮันโซนะครับ แล้วตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ แล้วก็มีอุเคียวนะครับ โอ้ มีกัลฟอร์ด มีจูเบหรือเปล่าตัวนี้ โอ้ ตัวละครเก่าๆของภาคสองถึงภาคห้ามีหมดเลยนะครับ ตัวใหม่ๆก็มีนะ เออ เราก็ต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะสามารถเอาตัวละครพวกนี้มาใช้งานได้นะครับ แรกๆเราก็ทำ quest ไปก่อนนะครับ สามารถกดเดิน quest ได้แบบ auto นะครับ นี่กดตรงนี้นะ ด่านแรกนะครับ เกมนี้จะใช้ค่าพลังงานในการลงเล่นด่านนะครับ ค่าพลังงานเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีข้าวปั้นหน้ากุ้งนะครับ อยู่หนึ่งร้อยอัน ก็ใช้ห้านะครับในการเล่นของรางวัลที่ได้ก็คือ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ได้เงิน หกร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ รวมถึงมีของ drop ต่างๆ เป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็ ออปต่างๆ อุปกรณ์ตีบวกด้วยนะครับ โอ้มีระดับการเล่นแต่ละด่านคือตั้งแต่ง่าย ธรรมดายากจนถึงยากนรกแตกอะไรแบบนี้ด้วยนะ
調子に乗るなこら。
คือจะปลดล็อกไปเรื่อยๆตามเลเวลนะครับ โอเค โอ้ยิงผิดทาง มาถึงก็ยิงลมโชว์ซะเลย โอ้โยนน้ำแข็งได้ด้วยอ่ะ โอ้นักธนูเริ่มมาเล่นจะยากหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ายังยิงไม่ค่อยต่อเนื่องนะ เออโยนน้ำแข็งใส่เอา โอ้โยนระเบิด เดี๋ยวโยนน้ำแข็งเดี๋ยวโยนระเบิด ตกลงจะโยนอะไรกันแน่ โอ้มีทองด้วย สามารถกด โอ้น่าเล่นมากเลยเกมนี้ เอ้ย ถ้าเกิดเข้า เอส ซี เอ แล้วใครที่ชอบแนว เอ็ม เอ็ม โอ ที่เราบังคับเองด้วยนะ คือเป็น ทรี ดี Action ผสมมาเนี่ย ก็แนะนำเลยนะครับ นี่ขนาดเล่นเซิร์ฟเกาหลีไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ยังเจ๋งขนาดนี้ เออ รัวๆ นี่ยิงยิงรัวๆ ปึ๊บปึ๊บ
邪魔するやつはドイツだ。死ね。
อืมเจอบอสแล้ว โยนระเบิดใส่ <laughs> โยนระเบิดรัวๆ สอยเอาแข็ง แข็งอย่างนี้โดน โยนระเบิด โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแถบ แถบพลังขึ้นมา เอาพ่นไฟเหรอ โอ้โห เดี๋ยวคราวหน้าผมจะลองเล่นเป็นตัวอื่นบ้างเนี่ย ตัวธนูมันยิงไม่มันเลยแรกๆนะครับ ดูดู skill มา ดูเหมือนจะมัน โอเค เราเอาชนะได้แล้วนะครับ เก็บของก่อนมีอะไรม่วงๆด้วย โอ้ได้รับธนูด้วยนะครับ ผ่านด้วยระดับ เอ เอ นะครับ มีธนูด้วย แล้วก็มีเสื้อนะครับ อ่า หลังจบด่านนะครับ เราจะได้ทำการสุ่มเหมือนสุ่มกาชาทุกรอบนะ เพื่อรับของรางวัลพิเศษนะครับ อันนี้คืออะไร เหมือนเครื่องประดับ แล้วก็รองเท้ากดช้าไปเขากดให้เราแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้คือ การเซตค่า skill นะครับ อันนี้มี skill ใหม่มา เนื่องจากเลเวลเพิ่มนะครับ เราสามารถอัพ skill เพิ่มได้นะครับ อันนี้คือแถวแรกเนี่ยเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสามแล้วก็แถวที่สองเป็นเลเวลสามนะครับ แล้วก็เลเวลห้า เลเวลแปดพอเลเวลสิบก็จะมี skill อีกนะครับ แล้วก็น่าจะมี ระดับมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวอัพ skill ก่อนใช้ เหรียญสองอัน แล้วก็เอามาเซตไว้ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูตรงนี้ก่อนอ๋อหน้า skill เมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว ดูหน้าของบ้างนะครับเราสามารถกดคลิกที่ของนะครับแล้วก็เลือกสวมใส่ได้นะครับนี่ พลังลบเพิ่มขึ้นเป็นเก้าสิบเอ็ดนะ นี่คืออะไรไม่รู้ใส่ใส่ไปเถอะ บวกอีกสิบนะครับแล้วก็อันนี้บวกได้อีกนะครับอ๋อเสื้อเหมือนเดิมนะ โอ้มีจิกอ่าเหมือนชิ้นส่วนอะไรไม่รู้ด้วยล่ะ ต้องรอให้เป็นภาษาไทยก่อนหูอยากเล่นมากแล้วนะครับ ไปทำ quest ต่ออ่ะในส่วนตรงนี้นะครับมีการ unlock ตัวละครโดยการที่เราทำเงื่อนไขภารกิจสำเร็จนะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้น่าจะมาจากลุยด่านนั่นแหละนะครับหลักๆหรืออาจจะมีอีเวนต์ mission พิเศษต่างหากแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ โดยตัวแรกที่เราจะปลดล็อกได้ก็คือริมูรุรุนะครับ เล่นด่านแรกนี่ก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเล่นไปอีกสักพักก็น่าจะได้นะครับ แล้วตัวต่อไปก็คือกัลฟอร์ดนะครับ แล้วก็ มีเจ้านี่นะเคนจูโร่นะครับ แล้วก็นาโกรูรู ส่วนตัวนี้ผมไม่รู้จักชื่อ ตัวนี้ก็ไม่รู้จักนะครับ แล้วก็ตัวนี้อยู่ในโชดาวภาคสองซามูไรโชดาวนะ ใครรู้จักก็แนะนำตัวละครมาได้นะครับ คือสไตล์การทำ quest เนี่ยจะเหมือนพวกเกม เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วๆไปเลยนะครับ เนี่ยเดินกด quest ไปหา เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับแล้วก็ ไปต่อสู้แต่ว่าเราได้ต่อสู้เองไม่เหมือนพวก เอ็ม เอ็ม โอ ที่เป็น auto ทั่วไปนะคือปกติมันจะ auto อย่างเดียวสู้เองก็ auto นะครับไม่ต่อสู้ก็ auto อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราต้องสู้เองนะครับ ต้องอาศัยฝีมือนิดนึงแล้วก็การอัปเกรดตัวละคร โอเคลุยด่านต่อไปโอ้โหซามูไรอยู่เพียบเลย เปิดด้วยธนูก่อนเลยโอ้โยนระเบิดใส่ เปิด ulti โอ้โห ulti ของธนูใช้ได้นะ อ่าเมื่อกี้เราอาจจะโจมตีช้าไปโอ้ยพูดถึง skill นี่คือแค่ต้นๆนี่ก็สามารถสลับ skill โยน skill รัวๆได้แล้วนะเนี่ย นะครับแทบจะไม่ต้องตีธรรมดาเลยอะแป๊บๆนี่นี่ delay skill มาเร็วมาก โอเค เกต ulti มาแล้วเดี๋ยวเก็บไว้เจอบอส ไม่มีหมาป่าด้วยอ่ะโอ้อันที่สองนี่เป็น skill น้ำแข็งนี่เองนะ กดเพิ่ม rate ความโกรธ เฮ้ยมันมัน ตรงนี้มีเหมือน หีบสมบัติเลยนะครับยิงกระจายเลยแล้วกันนี่ เขาจะใช้เป็นถังนะ โอเค โอ้ยเกมนี้นี่บอกตามตรงนะว่าเดี๋ยว channel เราน่าจะได้เล่นยาวๆนะครับ โอ้มีนาโกลูรูมาช่วยเราด้วยนะครับในการสู้บอสที่เป็นตัวค้อนนี่ แต่ไม่ต้องหรอกพี่มีลูกระเบิด ยิงกันไปรัวๆระเบิดโยนไป ธนูแช่แข็ง แข็งไปเด้ อัดธนูรัว ยิงไม่ให้เกิดชีวิตนี้ กดเก็บของได้นะหรือไม่ต้องเก็บก็ได้นะมันก็เข้าตัวอยู่แล้วนะครับ แหมอันตียังไม่ทันขึ้นเลยนะ ได้เกรดเองนะ โอเค กดสุ่มเหมือนเดิมนะครับโอ้ได้สนับแข้ง แล้วก็เหมือนเครื่องประดับมันเป็นเหมือนสายคาดเอวหรือเปล่าไม่รู้อันนี้นะ เปิดได้สองอันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปต่อ อ่ะเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของภารกิจที่เราจะได้รับริมูรูรุนะครับเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากที่ผ่านด่านสองนะครับ อันนี้เรากดซ่อนเมนูได้นะครับ อ๋อเข้าตรงนี้ก็ได้นะเกี่ยวกับหน้า หน้าแต่งชุดเกราะตัวละครนะครับพวกอุปกรณ์นะ โอเค สนับแข้งเราใส่ได้นี่ เอ้าทำไมไม่ได้ต้องการเลเวลห้า รองเท้าก็เหมือนกัน อันเลเวลเราไม่ถึงเหรอเลเวลเราสี่เองอะ โอเคงั้นก็ลุยต่อ เลเวลยังน้อยใส่ใส่ไม่ได้นะครับ รับ quest ที่นาโกรูรูต่อ อ่าโอ้ level up แล้วนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ skill ใหม่นะครับเหมือนเป็น skill รูปเท้านะ เราสามารถกดดูเอ่อ action ของ skill ได้ตรงนี้นะครับทางขวานี่นะ โอ้เป็นท่าเตะหมุนๆนี่เองนะโอเคเรียนเรียน ปึ๊บใส่เข้าไป เรียบร้อยทีนี้เมื่อกี้เราใส่ของได้แล้วนะครับ สนับแข้งบวกยี่สิบ แล้วก็อันนี้บวกพลังไปอีกนะครับรองเท้านะ โอ้มี อะไรเนี่ยชุดเกราะเหมือนเป็นเซตนะครับ เป็นชุดเซตนะถ้าใส่ตามเซตน่าจะมีโบนัสนะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็น unlock ธนูพิเศษนะครับ พวกอุปกรณ์พิเศษต่างๆโอ้มี skin ด้วยนะ skin เสริมพลังนะครับ งานนี้ได้สุ่มกาชามาเสริมพลังกันแน่นอน ดูแววแล้วนะไปเดี๋ยวลุยต่ออีกสักนิดนึงนะครับ เจอกับพี่อุเคียวนะครับ เสียงอย่างนี้มันเหมือนเราจะต้องฝึกวิชาต่อสู้กับอุเคียวหรือเปล่า นั่นไงเราต้องสู้กับอุเคียวนะครับ โอ้แล้วเราเล่นตอนแรกจำได้ว่าอุเคียวเก่งมากเลยนะ นี่เก่งมากเอาระเบิดไปกิน เออเปิดอันติใส่ เออ ท่าเตะวายุ แต่งชื่อเองซะเสร็จเลยผม อุเคียวอุเคียวยิงอย่าให้อย่าให้อุเคียวหล่นลงมา เอาติดแข็งอย่างนี้สวยเด้ โอ้ท่าหมุนๆของอุเคียวมันแรงมากนะถ้าเราโดนเข้าไปนะครับแล้วแถมต่อเนื่องด้วย โอ้จริงๆพูดถึงเล่นเป็นตัวธนูนี่สู้ระยะไกลก็ได้เปรียบนะครับโอ้ยโดนคมดาบสุญญากาศ โอ้โหโดนจนได้นะช็อตนี้ โอ้โหโดนอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เตะหมุนหมุน เอาสำลักเลย ถุงเท้าเราซักแล้วนะจะสำลักไม่ได้ โอเคได้รับหยกนะครับน่าจะเป็นเครื่องประดับสองอัน โอเคสามารถ unlock เปอร์เซ็นต์ของ mission มาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับการได้รับริมูรุรุนะครับก็ถ้าเล่นต่อไปเรื่อยๆนี่ไม่นานก็น่าจะได้ริมูรุรุนะครับเล่นง่ายนะครับ คือตัว quest ทำง่ายเพราะว่านี่ขนาดเป็นภาษาเกาหลีเนี่ยเรายังพอมั่วๆได้เลยนะ อ่ะก็เอาเป็นว่าสำหรับรีวิวเกม Samurai Shodown นะครับก็เอาเป็นเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม สำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับก็อันนี้ต้องไปโหลดในคูแอปนะครับแล้วก็ ลองหา Samurai Shodown Mobile ของเกาหลีนะครับก็จะเข้ามาลองเล่นได้ก่อนนะครับหรือจะรอวันที่ สิบสอง สิงหาคมก็ได้นะครับเซิร์ฟ SEA ก็จะเปิดนะครับแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ อยากติดตามการรีวิวเกมต่างๆแล้วก็อนิเมะเกมต่างๆใน channel รวมถึงแฟนตาซีเกมโดยคุณออนนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของพวกเราไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ